ภพอธิษฐาน คุณกัน ไม่มีอะไรหรอกค่ะ กันแค่นึกถึงเรื่องเศร้าเรื่องหนึ่งขึ้นมา กันธิกาฝืนยิ้ม แต่เพราะโกหกไม่เก่ง จึงเผยพิรุธออกมาให้คู่สนทนาเห็นโดยง่าย ตามประสาหญิงสาวผู้มีความละเอียดละออและผ่านการสวมบทบาทมาหลายแบบ ฟ้ารุ่งจึงแทงได้ตรงเป้า เรื่องเศร้าที่ว่าคือเรื่องคุณเอกลิขิตหรือเปล่าคะ คุณรุ่ง กันธิกาหน้าแดงไปจนถึงใบหู เพราะไม่คิดว่าจะถูกต้อนเข้ามุมแบบนี้ จะปฏิเสธก็คงจะไม่ทันเสียแล้ว เพราะฟ้ารุ่งไม่เชื่อแน่ๆ เรื่องความรักมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะคุณกัน ไม่เห็นจะต้องปิดเลย เรื่องของกันมันไม่ได้สวยหรูเหมือนเรื่องของคนอื่นหรอกค่ะ นักข่าวสาวตีหน้ายุ่ง ฟ้ารุ่งจึงหัวเราะและบอกจริงจัง ไม่มีความรักของใครราบรื่นไปซะหมดหรอกค่ะ อย่างเรื่องของรุ่งก็กว่าจะลงเอยกันได้ ถ้ามีคนจับเอาเรื่องของเราสองคนไปแต่งเป็นนิยายก็ได้เล่มเบ้อเร่อเลยล่ะค่ะ อย่าว่าแต่รุ่งเลย ลองไปถามคู่ของคุณอ้อน คู่ของดาวก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะมีอรรถรสมากน้อยแค่ไหน ดาราสาวว่าพลางนึกไปถึงเรื่องราวของตัวเอง ที่กว่าจะเดินทางมาถึงจุดหมายได้ก็ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย มันก็จริงนะคะ แต่ว่าการคุณกันอย่าปิดตัวเองนักสิคะ ใช้ใจมองคุณเอกอีกสักนิดก็จะเห็นว่าคุณเอกทั้งรักทั้งแคร์คุณกันจะตายไป รุ่งนึกขึ้นมาได้ว่าตอนคุณกันนอนโรงพยาบาล เขามาเฝ้าคุณกันไม่ห่างเลยนะคะ เห็นดาวบอกว่าตอนที่หมอบอกว่าคุณกันน่ะจะเป็นเจ้าหญิงนิทรา เขาอาสารับดูแลคุณกันเลยด้วยซ้ำ ตอนนั้นรุ่งยังอิจฉา หัวใจร้อนๆของเธอเย็นวาบลงไปนิดหน่อย กับประโยคปลอบใจที่ได้ผลดีของฟ้ารุ่ง แต่พอใจกำลังจะอ่อนขึ้นมา ใบหน้าหวานๆของมิสนีก็วาบขึ้นมาทุกที เอาไว้ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่านะคะ รุ่งเอาใจช่วยคุณกันนะคะ ฟ้ารุ่งบอกแล้วเลี้ยวรถเข้าไปจอดหน้าอาคารที่รถมอเตอร์ไซคันเก่งของหญิงสาวจอดอยู่ กันธิกาเอ่ยลาฟ้ารุ่งแล้วขับรถกลับบ้าน หัวใจของเธอมันแห้งๆ เหนื่อยหน่ายชอบกลจึงได้เลี้ยวรถเข้าไปในสวนสาธารณะใกล้บ้าน แล้วเดินทอดน่องไปตามทางเดินคอนกรีต หนุ่มสาวหลายคู่วิ่งออกกำลังกายเคียงคู่กัน และหลายคู่ปั่นจักรยานซ้อนท้ายกันผ่านไปมา เป็นอีกครั้งที่เธอรู้สึกว่าความเหงามันแล่นเข้ามาจู่โจมจนทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่สวยงามเอาเสียเลย มองไปทางไหนใครต่อใครก็มีคู่กันไปหมด โทรศัพท์ในกระเป๋าดังขึ้น ขัดภวังค์ความคิด ในโทรศัพท์โชว์ชื่อของเอกลิขิต นิ้วนางเกือบจะกดรับอยู่แล้ว แต่ดูเหมือนจิตใต้สำนึกจะบอกกับเธอเอาไว้ว่า ไม่ควรจะเอาตัวและหัวใจไปเสี่ยงกับผู้ชายที่เคยสร้างความเจ็บช้ำใจให้เธอครั้งแล้วครั้งเล่า มยง มิซินี ชื่อทั้งสองนี้ทำให้เธอกลัว ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย หญิงสาวเลือกจะปิดโทรศัพท์ทำให้คนที่ตั้งอกตั้งใจโทรหาแทบคลั่ง ขับรถไปกดโทรศัพท์ไปจนมิซินีที่นั่งอยู่ข้างๆหงุดหงิด ระวังทางหน่อยสิคะเอก อยากไปนอนโรงพยาบาลอีกรอบหรือยังไง มิซินีเสียงเข้มทำให้ชายหนุ่มได้สติว่าเขาเองกำลังไม่มีมารยาทอยู่ ผมขอโทษครับคุณมิตร แค่คุณเอกมากินข้าวกับมิตร คงไม่ทำให้คุณกันธิกาโกรธคุณเอกหรอกมั้งคะ ถ้าแบบนั้นก็ไร้เหตุผลมากเกินไป หึงไม่เข้าเรื่อง ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ คุณกันเธอไม่หึงผมหรอก ถ้าอย่างนั้นมิตรก็สบายใจค่ะ แต่ถ้าเธอโกรธคุณเพราะเรื่องนี้ บอกมิตรได้เลยนะคะ มิตรยินดีจะอธิบายให้เธอเข้าใจ มิซินีเปลี่ยนท่าทีมาเป็นอ่อนหวาน เมื่อเห็นสีหน้าตึงๆของเอกลิขิต เขาเองก็ส่ายหน้าแล้วหัวเราะฝืนๆส่งไปให้ ไม่มีอะไรจริงๆครับ เธองอนผมมาแต่แรกแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ไปหาก็คงกลับมาดีกันเหมือนเดิม มิซินียิ้มหวานรับ แต่ในสมองครุ่นคิด หาทางกันไม่ให้เขาได้พบกับกันธิกา ต่อให้ผู้หญิงคนนั้นยืนยันว่าหัวใจมั่นคงแค่ไหน ถ้าเติมความหวาดระแวงเข้าไปทีละนิดละหน่อย เดี๋ยวมันก็เห็นผลเอง มิตรเอาใจช่วยนะคะคุณเอก ไม่อย่างนั้นมิตรคงไม่สบายใจ มิซินีบอกแล้วเมินมองออกไปนอกกระจกรถ ทำทีเหมือนไม่สนใจสิ่งแวดล้อมด้านนอก แต่ความจริงแล้วแผนร้ายมากมายผุดพลายขึ้นในสมอง กันธิกากลับเข้าห้องพัก พร้อมด้วยอาหารถุงสองสามอย่าง พอไม่มีเอกลิขิตมารับไปกินข้าว ชีวิตของเธอก็วนเวียนอยู่ที่จุดเดิม คือที่ทำงานแล้วก็ห้องพักเล็กๆห้องนี้ ส่วนมิรันตีกับเผ่าพงก็มีแฟน มีคนรักที่ต้องมีเวลาให้เต็มที่ จนไม่มีเวลาเจียดมาให้เพื่อนอย่างเธอ หญิงสาวแกะอาหารถุงใส่ถ้วยด้วยอาการเงื่องหงอย เมื่อเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาก็มีสายที่พยายามติดต่อเข้ามาสิบกว่าสาย ล้วนแต่เป็นสายจากเอกลิขิต และท้ายสุดเมื่อเห็นว่าเธอไม่ยอมคุยด้วย เขาจึงทิ้งข้อความเอาไว้สั้นๆ แต่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรง ผมจะไปหาที่ห้อง อย่าเพิ่งทานข้าวนะ ผมขอฝากท้องด้วยคน ริมฝีปากจิ้มลิ้มเกือบจะยิ้ม แต่ก็ฝืนทำหน้าบึ้งตึง แต่ก็อดอ่อนยวบขึ้นมาไม่ได้ ที่ตั้งใจว่าจะนั่งกินข้าวคนเดียว จึงจัดใส่ถ้วยไว้แล้วเจียวไข่กับหุงข้าวเพิ่ม ส่วนคนที่บอกว่าจะมานั้น หลังเลิกงานก็รีบอาบน้ำแต่งตัว ด้วยเสื้อเชิ้ตสีที่เคยใส่ไปทำบุญด้วยกัน แล้วกันธิกาบอกว่าเขาดูดี ข้างกายคือโมกสีขาว ลงทุนหากระดาษสีมาผูกเป็นช่อสวยมีกลิ่นหอมจัดจ้าน จูงจมูก แต่จะส่งต่อให้เธอแทนการง้องอน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ขัดภวังค์ความคิดของเขา ชายหนุ่มชะงักมือที่กำลังกรัดกระดุม กดรับเมื่อเห็นว่าปลายสายคือมิซินี สวัสดีครับคุณมิตร ไม่ใช่คุณมิตรค่ะ เออแจ๋วค่ะ คนใช้บ้านคุณมิตร ฝ่ายนั้นรีบบอกตะกุกตะกักเพราะไม่เคยชินกับการโกหกแบบกระทันหัน โดยมีมิสนีบอกบทอยู่ใกล้ๆ ครับว่าไงครับ คุณมิตรค่ะ เธอปวดท้องมาก ร้องครวญคราง แจ๋วทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ คุณผู้ชายก็ไม่อยู่ แจ๋วเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีแล้วค่ะ แล้วตามหมอหรือยัง ชายหนุ่มถามขึ้น ท่าทางร้อนอกร้อนใจของสาวใช้ทำให้เขาตกใจอยู่ไม่น้อย และคำถามนั้นก็ทำให้เจ้าของชื่อแจ๋วเกิดอาการอึกอัก หันมาหานายสาวที่ทำปากขมุบขมิบบอก ตามไม่เป็น ไม่รู้จะตามยังไง อ๋อ ตามไม่เป็นค่ะ หนูไม่รู้จะตามยังไง ตอนนี้คุณมิตรนอนร้องครวญครางใหญ่แล้วค่ะ หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยค่ะ คงจะปวดมาก เอาละเอาละฉันจะรีบไป เอกลิขิตบอกขึ้นเมื่อได้ยินเสียงร้องโอดโอยของมิสซินี ดังแทรกผ่านเข้าโทรศัพท์มาเป็นระยะ ครูใหญ่จึงมาถึงบ้านของอธิการบดีมานพ สาวใช้วัยรุ่นคนนั้นกำลังใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดไปตามเนื้อตัวของนายสาว ท่าทางร้อนอกร้อนใจสมจริงขึ้นมาก เหตุเพราะมีธนบัตรสีม่วงยัดอยู่ในกระเป๋ากางเกงอยู่หลายใบ เป็นค่าแรงในการเล่นละครให้สมจริง โอ๊ยปวด คุณมิตร เอกลิขิตพรวดพราดเข้ามาหา ใบหน้าของมิสซินีพราวไปด้วยเหงื่อ หญิงสาวทำตาปรือหายใจรวยริน แล้วเปล่งเสียงแหบแห้งออกมา คุณเอกช่วยมิตรด้วย พูดได้เพียงเท่านั้น หญิงสาวก็คอพับคออ่อน ส่วนแม่สาวใช้ก็เล่นได้แจ๋วสมชื่อ เพราะเจ้าหล่อนร้องไห้โฮออกมา ราวกับว่าผู้เป็นเจ้านายกำลังจะตายดับเสียตอนนี้ ตายแล้วคุณมิตรเป็นลมไปแล้วค่ะ ฉันจะพาคุณมิตรไปโรงพยาบาล เธอโทรแจ้งท่านอธิการบดีด้วย ค่ะ ค่ะ สาวใช้รับคำ เมื่อชายหนุ่มยัดร่างมิสซินีเข้าไปในรถ แล้วขับออกไป จึงถอนหายใจออกมาแรงๆ แล้วหยิบเงินออกมานับ สองพัน แหม ถ้าได้แบบนี้ทุกวันก็ดี คุณมิตรนี่สุดยอด มารยาหญิงร้อยเล่มเกวียน ก็เพิ่งเห็นจากของจริงกันคราวนี้ แจ้วหัวเราะขึ้น จูบหนักๆไปบนธนบัตรสีสวย แล้วเดินทำเพลงไปหลังบ้าน สามทุ่มตรง กัณฐิกาเหลือบมองนาฬิกาที่ผ่านไปแต่ละนาที ด้วยความรู้สึกหงุดหงิดใจ ตาคอยมองนาฬิกา สลับกับมองโทรศัพท์อยู่นานจนทนไม่ไหว ความหิวที่มีมาก่อนหน้ามาลายหาย จัดการเทอาหารในจานหลายใบมารวมกัน แล้วกวาดลงถังขยะ ล็อกประตูแน่นหนา รวมทั้งปิดโทรศัพท์มือถือด้วย ไม่ต้องกงต้องกินมันหรอก บ่นเสร็จเธอก็เปิดทีวีดูฆ่าเวลา แต่ดูอย่างไรก็ไม่รู้เรื่อง เพราะอีกใจหนึ่งมันแย้งเอาไว้ ถ้าเกิดเขามาไม่ได้เพราะเกิดอุบัติเหตุล่ะ คิดได้เท่านั้น กันธิกาก็รีบเปิดโทรศัพท์ แต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครโทรเข้ามา ลังเลว่าจะโทรไปที่บ้านเขาดีหรือไม่ แต่สุดท้ายด้วยความเป็นห่วง ก็มีมากพอที่เธอจะกดโทรศัพท์ไปที่บ้านเขา พกาเป็นคนรับสาย หนูกันเหรอลูก ตายจริงไม่ได้เจอหน้ากันตั้งนาน ไม่แวะมาหาแม่บ้างเลย พกาส่งเสียงหวานๆมาทันทีที่รู้ว่าใครโทรมา นับตั้งแต่เจอกันที่โรงพยาบาล ก็มีโอกาสได้พบกันอีกหนึ่งครั้ง เมื่อเอกลิขิตพาหญิงสาวมาทานอาหารที่บ้าน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ให้ก้าวหน้า แล้วกันจะพยายามหาโอกาสนะคะคุณแม่ เออคุณเอกอยู่ที่บ้านไหมคะ หญิงสาวตรงเข้าประเด็นทันทีด้วยความร้อนใจ ออกไปแล้วนี่จ๊ะ เห็นบอกว่าจะไปกินข้าวกับหนู เอ้า นี่ยังไม่ได้เจอกันเหรอ ยังค่ะ กันโทรมาเพราะว่าห่วง หญิงสาวพูดอะไรไม่ออก ลำคอตีบตัน เพียงแค่คิดว่าชายหนุ่มอาจจะได้รับอันตราย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวกันโทรเข้ามือถือคุณเอกนะคะ จ้ะ ได้เรื่องยังไงรีบโทรหาแม่นะลูก กันธิกาตัดสายเพื่อโทรหาเอกลิขิต โทรติดแต่ไม่มีคนรับ พักใหญ่จึงมีคนกดรับ เธอจึงส่งเสียงร้อนรนออกไป คุณเอก คุณอยู่ที่ไหนแล้วคะ ขอโทษนะคะ ไม่ใช่เอกค่ะ มิสนีตอบกลับด้วยน้ำเสียงสดใส ไม่มีวี่แววของคนป่วยหนักเมื่อครู่ ตอนนี้หมอยังหาสาเหตุอาการปวดท้องมากอย่างกระทันหันของเธอไม่ได้ จึงให้แอดมิดเพื่อดูอาการ เอกลิขิตไม่วางใจ จึงขอคุยกับหมอด้านนอก โดยวางโทรศัพท์และกุญแจรถเอาไว้ แล้วคุณเอกไปไหนคะ กันธิกากลั้นใจถาม เสียงนั้นคุ้นหูแต่ยังไม่แน่ใจ ออกไปซื้อกับข้าวนะคะ เราสองคนยังไม่ได้ทานอาหารเย็นกันเลย เอ๊ะเสียงคุ้นมากเลย คุณกันธิกาหรือเปล่าคะ นี่มิสนีเองนะคะ ปลายสายส่งเสียงสดใสออกมาให้ได้ยิน กันธิกาเข่าอ่อน ไม่รู้ทำไม น้ำตาอุ่นๆถึงได้ไหลออกมาจนอาบแก้ม ค่ะ หญิงสาวรับคำสั้นๆ หัวใจแห้งโหย โดยเฉพาะกับคำถามของฝ่ายนั้น คุณกันมีธุระอะไรกับคุณเอกหรือเปล่าคะ เดี๋ยวมิตรบอกให้ ไม่มีค่ะ ถ้าอย่างนั้นเท่านี้นะคะ ไม่กวนแล้วค่ะ เดี๋ยวมิตรบอกให้นะคะ ว่าคุณกันโทรมา มิสนีบอกมาตามสาย กันธิกาจึงรีบปฏิเสธ ไม่ต้องค่ะ กันแค่โทรผิดเท่านั้นเอง อย่าบอกคุณเอกนะคะ ลบเบอร์โทรเข้าออกเลยก็ได้ กันธิกาบอกแล้ววางสายไป ตั้งใจไว้แล้วว่านับแต่นี้ต่อไป เธอจะถอยห่างจากผู้ชายคนนี้ให้ไกลที่สุด เหมือนอย่างที่เคยตั้งกำแพงสูงเอาไว้แต่แรก เกือบไปแล้ว เธอเกือบปล่อยให้เขาข้ามกำแพงนั้นมาหาเธอได้
หลังกันธิกาวางสายไปแล้ว มิสนีก็ลบบันทึกการโทรเข้าออกที่มีชื่อของกันธิกาออก ดังนั้นเมื่อชายหนุ่มกลับเข้ามาและหยิบโทรศัพท์ออกไปโทรหากันธิกาจึงไม่สามารถติดต่อได้ และขอตัวกลับ คนป่วยก็รั้งตัวเอาไว้ บีบน้ำตาให้คลอหน่วยแล้วทำเสียงเครือ อยู่เป็นเพื่อนมิตรหน่อยนะคะ มิตรกลัวมากเลย เออ อย่างน้อยก็จนกว่าคุณพ่อจะมานะคะ มิสินีทำตาปริบๆแล้วทำหน้านิ่ว เลื่อนมือมากุมท้อง ริมฝีปากสั่นระริกจนเขาตกใจ คุณมิตร ปวดค่ะ ขนาดหมอให้ยาแก้ปวดแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเลย ไม่รู้จะต้องผ่าตัดหรือเปล่า มิสินีกุมท้อง อีกมือเอื้อมมาดึงมือเขาเอาไว้แล้วบีบแน่นๆ แต่ถ้าคุณเอกมีธุระด่วนก็ไม่เป็นไรค่ะ ชายหนุ่มถอนหายใจ หากเทียบธุระของเขาที่เพียงแค่ทานข้าวและปรับความเข้าใจกับกันธิกา กับอาการป่วยของมิสินีที่ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ ดังนั้นจึงไม่มีคำตอบอื่นเลยที่เขาจะให้เธอได้นอกจากไม่เป็นไรครับ ผมจะอยู่รอจนกว่าพ่อคุณจะมา ขอบคุณนะคะคุณเอก มิสินีจับมือเขามาแนบแก้ม บีบน้ำตาให้ไหลมาเปื้อนหลังมือเขา ชายหนุ่มบีบมือตอบแต่สีหน้าหนักใจ กันธิกาตื่นนอนขึ้นมาด้วยใบหน้าอิดโรย เพราะเมื่อคืนแทบจะนอนไม่หลับ แต่ก็นับว่าคุ้มกับการนอนคิดเรื่องของหัวใจ เพราะเธอได้บทสรุปให้กับตัวเองหลายเรื่อง และเรื่องหนึ่งที่เธอตั้งใจก็คือจะสลัดคนชื่อเอกลิขิตออกไปให้พ้นจากสมองและหัวใจ หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ รินน้ำส้มสำเร็จรูปลงในแก้วแล้วดื่มรวดเดียวหมด สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆอีกครั้ง ยังเตรียมพร้อมกับการเริ่มงานในเช้าวันใหม่ โดยที่จะไม่มีเรื่องของเอกลิขิตมารกสมอง ยามที่สมองเผลอไผลคิดถึงหน้าหล่อๆนั้น เธอก็จะสะบัดหน้าไปมา เพื่อเรียกสติสตังตัวเองให้กลับมา หญิงสาวขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านด้วยความเร็วปกติ เมื่อโผล่พ้นซอยบ้านออกมาแล้วก็สวนเข้ากับรถของเอกลิขิตที่เลี้ยวเข้ามาพอดี หญิงสาวตกใจรีบเร่งเครื่องหนี เอกลิขิตกลับรถแล้วขับตามไม่ลดละ หัวใจร้อนรน เมื่อคืนเธอคงจะโกรธเขามากที่ผิดนัด เพราะมิสินีเป็นครั้งที่สอง หญิงสาวมองซ้ายขวาเพื่อหาทางหนีทีไล่ เธอไม่อยากพบกับเอกลิขิตอีก กำลังทำใจให้ลืมอยู่แท้ๆ เขาก็โผล่หน้ามาให้เห็น ต่อให้แก้ตัวยังไงก็ไม่มีทางที่เธอจะใจอ่อนอีกแล้ว แค่สองชาติก็เกินพอไอ้คนหลายใจ หญิงสาวมองกระจกหลังแล้วสะบัดก่อนเลี้ยวหลบเข้าไปในสวนสาธารณะ เมื่อเห็นว่าอย่างไรรถเล็กอย่างเธอก็สู้รถเขาไม่ได้แน่ มาถึงเธอก็จอดรถไว้หลังพุ่มไม้หนึ่ง แล้วลงทุนซุกอยู่ในนั้น ทั้งที่มองเห็นมดแดงไต่ยุ่มย่ามไปหมด อยู่ห่างจากใบหน้าแค่ไม่กี่เซนติเมตร บ้าเอ้ย เขาทำให้เธอเจ็บใจยังไม่พอ ยังตามมาให้เธอต้องเจ็บใจอีก กันธิกาพึมพำด้วยความหงุดหงิด แอบมองผ่านร่องของพุ่มไม้ ก็เห็นว่าเอกลิขิตยังคงขับรถตามเธอเข้ามา เธอเห็นเขาลงจากรถแล้วกวาดสายตามองไปรอบๆเดินวนไปมาแล้วออกไปอีกด้านทำให้คนซ่อนตัวอยู่ถอนหายใจอย่างโล่งอกเพราะมดเริ่มไต่ตามแขนและขา โอ๊ยหญิงสาวร้องขึ้นเมื่อมดหลายตัวพร้อมใจกันกัดเธอไปตัวละทีสองทีและเสียงนั้นทำให้เอกลิขิตหันขวับแล้วสาวเท้ากลับมา กันธิกาผงาตกใจแล้วลุกขึ้นวิ่งหนีสุดฝีเท้าท่ามกลางเสียงร้องตะโกนขอให้เธอหยุดจากเขาคุณกันหยุดก่อน กันธิกายังคงออกแรงวิ่งวิ่งอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยข้ามสะพานไม้ที่เชื่อมระหว่างสระน้ำทั้งสองฟากมีขอบสะพานขนาดสูงเพียงเอวกั้นเอาไว้ไม่รู้เป็นเพราะเธอตกใจเกินไปพละกำลังน้อยเกินไปหรือเพราะเอกลิขิตขายาวกว่าเธอครู่เดียวเขาก็วิ่งกรวดเธอมาทันแล้วจับแขนเธอเอาไว้ คุณกันคุณหนีผมทำไม ปล่อยฉัน หญิงสาวสะบัดสุดแรงยื้อยุดฉุดกระชากกันไปมาท่ามกลางสายตาของคนที่มาวิ่งออกกำลังกายที่มองมาอย่างสนใจ ฟังผมก่อนนะ ฉันไม่ต้องการฟังอะไรจากคุณปล่อยแขนฉันนะ หญิงสาวเสียงดังสะโพกแตะขอบสะพานในขณะที่ร่างหนายืนอยู่ด้านหน้าแล้วพยายามรวบมือมากลุ่มเธอไว้ ที่ผมผิดนัดคุณก็เพราะว่า ฉันไม่สนใจว่าคุณผิดนัดฉันเพราะจะไปขึ้นสวรรค์หรือลงนรกกับใครปล่อยฉัน หญิงสาวสะบัดสุดแรงแล้วเสียหลักหงายไปด้านหลังไว้ ร้องออกมาได้เพียงเท่านี้ร่างของเธอก็ร่วงพลอยลงไปในน้ำเอกลิขิตตกใจอารามตกใจและเป็นห่วงเธอจึงได้กระโดดลงน้ำไปทั้งที่ตัวเองก็ว่ายน้ำไม่เป็น อยุธยาตอนปลาย หลังถูกโจรปล้นวันนั้นเปลวกับพ่อสินก็ตามหมื่นเดชาทหารในสังกัดพระยาสีหราชเดโชผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตเธอกับลูกเอาไว้ไม่อย่างนั้นเธอกับลูกชายก็คงจะตายด้วยเงื้อมมือของพวกโจรร้ายไปแล้วมาที่เรือนของเขาแรกเริ่มเดิมทีนั้นหมื่นเดชาคิดจะไปส่งเปลวกับลูกตามที่บอกแต่เกิดเปลี่ยนใจเพราะติดใจในความงามของเปลวจึงได้อ้างเรื่องบุญคุณบีบให้เปลวตามไปรับใช้ หมื่นเดชานั้นอายุไม่มากแก่กว่าเปลวเพียงแค่สี่ปีเท่านั้นสำหรับเปลวนั้นยอมตามเขามาเพราะเขาเป็นผู้มีพระคุณเขาช่วยชีวิตเธอไว้ตัวเองก็ไม่ต่างจากเป็นข้าทาสรับใช้ของเขาแต่สำหรับหมื่นเดชาแม้รู้ทั้งรู้ว่าเปลวนั้นไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยแต่กลับถูกชะตาต้องใจหญิงสาวตั้งแต่แรกที่ได้พบกันถึงได้กล่าวอ้างเรื่องบุญคุณเพื่อให้หญิงสาวตามเข้ามาถึงเรือนทำให้แม่ลำเจียกเมียของเขาไม่พอใจเพราะอ่านสายตาของเขาออกว่าต้องการสิ่งใดจากหญิงที่เขาอ้างว่าพาตัวมาเพราะหล่อนไม่มีที่ไปดังนั้นเมื่อไหร่ที่หมื่นเดชาไม่อยู่เปลวกับลูกจึงมักจะถูกกลั่นแกล้งต่างๆนานาจนพ่อสินทนไม่ไหวแล้ว แม่จ๋าฉันจะทนไม่ไหวแล้วพวกนั้นจงใจแกล้งเราตั้งแต่เช้าแล้วไม่ยอมให้เรากินข้าวกินปลาเลย พ่อศิลป์บอกเมื่ออยู่ในห้องนอนเล็กแคบด้านหลังเรือนที่ปลูกเป็นกระต๊อบให้สองแม่ลูกอยู่แยกไปต่างหากเปลวจึงดึงลูกชายมากอดแล้วน้ำตาคลอ หิวมากเหรอลูกกินนี่ซะก่อน เปลวค้นในห่อผ้าได้ส้มมาสองลูกจึงยื่นให้ลูกชายพอศิลป์รับมาเพียงลูกเดียวแล้วส่งให้แม่ยิ่งทำให้หญิงสาวสะท้อนใจดึงลูกชายมากอดอีกครั้งแล้วร้องไห้ ฉันคิดถึงตาจ้ะแม่ ทำยังไงได้ล่ะลูกหมื่นเดชาเขามีพระคุณกับเราหากไม่เพราะเขามาช่วยเราไว้ป่านนี้เราสองแม่ลูกก็คงตายไปแล้วอย่างน้อยเราคงจะอยู่รับใช้เขาไปสักระยะ ป่านนี้ตาคงเป็นห่วงเรามาก พ่อสินว่าทำให้เปลวเองก็ถอนหายใจเจ้าสัวเชงแม้ต่างเชื้อชาติต่างสายเลือดแต่ก็ให้การช่วยเหลือจนกลายเป็นความผูกพันยิ่งกว่าญาติพี่น้อง แล้วแม่จะขอท่านหมื่นให้อนุญาตให้เรากลับไปเยี่ยมตาอดทนนะลูกนะยังไงเราก็ต้องได้กลับบ้านแน่นอน เปลวให้คำสัญญาไว้อย่างนั้นแต่ดูเหมือนหมื่นเดชาจะไม่ยอมง่ายๆเพราะเขานั้นอยากได้เปลวเป็นเมียบ่าวอีกคนแต่ติดที่ว่าลำเจียกนั้นขี้หึงเป็นที่หนึ่งเฝ้าจับตาผู้เป็นสามีไว้ตลอดและไม่ยอมเปิดโอกาสให้ได้อยู่สองต่อสองกับเปลวแม้แต่ครั้งเดียวจนเวลาล่วงผ่านไปหนึ่งปีหมื่นเดชาจึงถอดใจ เปลวนั้นอยู่รับใช้หมื่นเดชากับลำเจียกด้วยความจงรักภักดีจนเห็นว่าควรแก่เวลาแล้วจึงได้กราบลาสองสามีภรรยาคู่นี้เพื่อกลับบ้านทำให้ลำเจียกดีใจเป็นที่สุดและเห็นจะเป็นครั้งแรกที่ยอมพูดดีกับเปลวนับตั้งแต่หญิงสาวย่างเหยียบมาที่เรือนนี้ เอ็งจะกลับแน่หรือหมื่นเดชาถามเสียงเบาคล้ายอะไรอาวรณ์ทำให้ลำเจียกตวัดสายตามาหาแล้วย้อนถาม นางเปลวมันเพิ่งบอกว่ามันจะกลับ หรือคุณพี่คิดจะห้ามไม่ให้มันกลับบ้าน ที่เคยบอกฉันว่านางเปลวมันไม่มีที่ไปก็ยังไม่ได้ชำระความ ลำเจียกดักคอนึกแล้วให้เจ็บใจนักที่ผ่านมาคิดว่านางเปลวกับลูกไม่มีที่ไปและมันคงคิดจะจับหมื่นเดชาเป็นหลักยึดในบั้นปลายแต่เมื่อเวลาผ่านไปจึงได้รู้แน่ว่าเปลวไม่คิดรักผู้ชายคนไหนอีกไม่รู้ว่ามันมีบาดแผลใดในใจแต่ทุกครั้งที่เรียกมันมาถามเรื่องพ่อของลูกดวงตาก็โชนแสงไปด้วยความแค้นแต่ไม่ยอมตอบอะไรนอกจากตอบเพียงสั้นๆว่า ตายแล้วผู้ชายคนนั้นตายไปจากใจของบ่าวกับลูกนานแล้วเจ้าค่ะ เปล่าหรอกแม่ลำเจียก็ฉันแค่เห็นว่ามันจากบ้านมานานป่านนี้คนที่บ้านจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ หมื่นเดชาออกตัวทำให้ลำเจียกตวัดค้อนให้ในขณะที่เปลวก้มหน้ามองพื้น ที่นางเปลวมันจากบ้านมานานไม่เพราะคุณพี่หรือบังคับเอาตัวมันมานี่ถ้าฉันรู้ว่ามันไม่เต็มใจแต่แรกแล้วก็ปล่อยมันกลับบ้านไปซะนานแล้ว ก็ไม่ต้องพูดหรอกเจ้าค่ะแค่พูดฉันก็รู้แล้วว่าคุณพี่คิดอะไร ลำเจียกดักคอก่อนหันไปหาบ่าวคนสนิทนางพุทธเอาถุงอัดที่ข้าเตรียมไว้มา นางทาสคนสนิทเจ้าของชื่อ คลานปรูดปรูดไปหยิบถุงผ้าสีแดงมายื่นให้อย่างเสียดาย มีอย่างหรือเธออยู่รับใช้มาตั้งเท่าไหร่ก็แทบไม่เคยตกรางวัลให้ แล้วนี่นางเปลวเป็นแค่ทาสที่หมื่นเดชาพามา แถมยังเกือบจะได้เป็นเมียรองจากคุณลำเจียกเข้าซะอีก ยังจะมอบเงินให้มันอีกทำไมก็ไม่รู้ ข้าให้เอง เพื่อใช้ในระหว่างเดินทาง เปลวน้ำตาซึม ก้มลงกราบแล้วรับถุงอัดนั้นมา หมื่นเดชามองหญิงสาวตาปลอย ถึงแม้ว่าเปลวจะมีลูกโตแล้ว แต่ก็ยังคงความสวยไม่ส่าง มีหนำซ้ำกริยามารยาทยังเรียบร้อยอ่อนหวาน ไม่มีปากมีเสียง หากได้เป็นเมียรองจากลำเจียก คงจะดีไม่น้อยเลย แต่เขาก็กริ่งเกรงเมียอยู่มาก ด้วยว่าพระยาอภัยวงศา บิดาของเธอนั้นมีบุญคุณกับเขา ช่วยผลักดันให้เขารับราชการจนเป็นใหญ่เป็นโต ไม่อย่างนั้นเขาก็คงเป็นแค่ช่างทองหลวงตามบิดาและพี่ชาย ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ ติดตามชมคลิปหน้านะคะ